ทุกคนครับในวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์มีข่าวดีมาบอกครับในตอนนี้นะครับโซล่าบ็อกซ์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับออกมาแล้วครับเนี่ยครับทุกคนโซล่าบ็อกซ์รุ่นนี้นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับใช้ในงานท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนั่นเองครับโดยโซล่าบ็อกซ์รุ่นนี้นะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Power Box นะครับเป็น Power Box จากแบรนด์ EcoFlow ครับทุกคนครับ EcoFlow เนี่ยก็คือแบรนด์นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ EcoFlow นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบ Power Box สำหรับการใช้ในงานท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนะครับในส่วนของตัว Power Box รุ่นนี้ครับสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะครับสามารถชาร์จไฟได้แบบไหนบ้างครับมีจุดเด่นอะไรบ้างเดี๋ยวในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาเล่าให้ฟังกันครับ หมายเหตุนะครับทุกคนครับในท้ายคลิปนี้นะครับจะมีข่าวดีให้กับพวกเราด้วยนะครับ Power Box รุ่นนี้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นครับทุกคนครับโดย Power Box รุ่นนี้ครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับมีราคาเพียงแค่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีของแถมเพียบเลยนะครับส่วนของแถมมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของ Power Box รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้กันนะครับโดย Power Box รุ่นนี้นะครับเป็น Power Box จากแบรนด์ EcoFlow นะครับ EcoFlow เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า River Max ครับทุกคนครับ ทุกคนรุ่น River Max รุ่นนี้นะครับมีจุดเด่นเลยนะครับจุดเด่นแรกเลยก็คือน้ำหนักเบาพกพาง่ายแล้วก็พกพาสะดวกครับเดี๋ยวพี่หมีจะทำการนะครับลองยกให้ทุกคนดูกันเห็นไหมฮะเบามากนะครับเหมาะกับการพกพาไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งก็ดีนะครับหรือถ้าใครนะครับต้องการที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับยกตัวอย่างเช่นนะครับจะพกพาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับในพื้นที่ทำการเกษตรก็ดีนะครับก็สามารถพกพาไปใช้งานได้นะครับจุดเด่นที่2ครับ Power Box ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะใช้งานกับพัดลมพัดลมก็ใช้งานได้นะครับโน้ตบุ๊กนะครับอย่างเช่นพี่หมีนะครับวันนี้มาเที่ยวแบบแคมปิ้งเนี่ยก็พกโน้ตบุ๊กพกคอมพิวเตอร์มาทำงานด้วยครับก็สามารถครับต่อไฟเข้ากับ Power Box ได้เลยนะครับ Power Box นี้ก็จะจ่ายไฟให้กับโน้ตบุ๊กของพี่หมีนะครับหรือจะใช้งานกับอะไรฮะในส่วนของตัวทีวีนะครับชาร์จกล้องนะครับชาร์จเครื่องบินโดรนชาร์จมือถือโอ้โหได้หมดเลยนะครับนี่ก็คือข้อดีนะครับอีกข้อหนึ่งของ Power Box รุ่นนี้นะครับเหมือนกับเรามีอะไรฮะเหมือนกับเรามีไฟสำรองเคลื่อนที่นั่นเองครับไปอยู่ตรงไหนครับที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงสามารถนำ Power Box รุ่นนี้ไปใช้งานได้นะครับจุดเด่นที่3ครับทุกคนครับ Power Box รุ่นนี้เนี่ยสามารถชาร์จไฟได้3ระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับหรือชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับรวมทั้งนะครับที่เจ๋งสุดๆเลยนะครับสามารถชาร์จไฟกับในส่วนของตัวไฟรถยนต์นะครับตรงช่องนะครับเสียบบุหรี่หรือว่าช่อง DC 12 โวลต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้สะดวกมากครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่หมีจะทำการนะครับสาธิตให้ดูว่า Power Box รุ่นนี้นะครับเวลาชาร์จไฟบ้านหรือว่าชาร์จไฟจากแผงหรือว่าชาร์จไฟจากช่อง DC 12 โวลต์ของรถยนต์เนี่ยเสียบตรงไหนครับแล้วก็ชาร์จยังไงครับไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับ Power Box รุ่นนี้นะครับเวลาชาร์จไฟนะครับชาร์จได้ 3 ระบบแล้วก็ชาร์จง่ายมากครับเดี๋ยวหมีจะทำการสาธิตให้ทุกคนดูกันนะครับ ตรงด้านข้างของ Power Box รุ่นนี้ครับจะมีช่องสำหรับเสียบสายชาร์จอยู่นะครับพี่หมีจะเปิดขึ้นมาเห็นไหม ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบสำหรับตัวชาร์จที่เป็นไฟบ้านนะครับ AC 220 โวลต์นะครับ นี่คือไฟบ้านนะครับส่วนช่องนี้นะครับสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นไฟ DC กระแสตรงนะครับก็คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟรถยนต์ DC 12 โวลต์นะครับทีนี้เวลาเราจะเสียบนะครับมันก็จะมีสายชาร์จมาให้ ทุกคนดูนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือปลั๊กที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับก็คือปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นนะครับ ตัวต่อนะครับเข้ากับตัว power box พี่หมีจะทำการเสียบเข้าไปให้ดู พอเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาปลั๊กเนี่ยนะครับ ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็คือปลั๊กไฟบ้านนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลย ปุ๊บนะครับไฟบ้านเนี่ยก็จะชาร์จนะครับให้กับ power box ตัวนี้ครับซึ่งนะครับการชาร์จแบบ AC 220 โวลต์เนี่ยจะเป็นระบบ fast charge ก็คือชาร์จเร็วนั่นเองครับเต็มเร็วนะครับระบบนี้นะครับจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงครับ power box ก็จะเต็มแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับหิ้ว power box เนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ก็คือระบบการชาร์จระบบที่1ครับซึ่งสะดวกมากครับไม่ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามารถใช้ไฟบ้านนั่นแหละชาร์จเข้า power box ได้เลยครับนี่ก็คือระบบที่1ครับเดี๋ยวไปดูระบบต่อไปครับระบบชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์กันครับทุกๆคนในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์ ทุกคนครับเราจะชาร์จที่ช่องสีเหลืองนะครับมันก็จะมีปลั๊กสีเหลืองมาให้ทุกคนเห็นไหมส่วนอันนี้จะเป็นนะฮะปลั๊ก MC4 ซึ่งคนที่นะครับอยู่ในวงการโซลาร์เซลล์แบบพี่หมีเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับปลั๊ก MC4 ขั้วบวกขั้วลบนะครับอันนี้ก็คือนะครับในส่วนของตัวสายนะครับที่จะเสียบเข้าไปที่ power box พี่หมีจะเสียบให้ดูนะครับก็เสียบเข้าไปที่ช่องนี้ปุ๊บเรียบร้อยแล้วทุกคนแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ยก็จะมีปลั๊ก2ปลั๊กเหมือนกันเห็นไหมเอาขั้วบวกเสียบเข้ากับขั้วบวกเอาขั้วลบเสียบเข้ากับขั้วลบปุ๊บ นะครับเพียงแค่นี้นะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จ power box ให้เต็มนะครับซึ่งระบบการชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงเต็มนะครับอันนี้ก็คือการชาร์จระบบที่ 2 ก็คือชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ครับเหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูระบบที่ 3 กันก็คือการชาร์จไฟจากนะครับไฟรถยนต์หรือว่าที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับ ทุกคนครับนี่ก็คือ สายชาร์จนะครับในกรณีที่เราจะชาร์จกับไฟรถยนต์เห็นไหมอันนี้จะเป็นปลั๊กจุดบุหรี่ครับซึ่งในรถยนต์ของทุกคนเนี่ยจะมีปลั๊กจุดบุหรี่เป็นระบบ DC 12 โวลต์อยู่แล้วนะครับส่วนนี้เป็นพอร์ตสำหรับเสียบเข้า power box พี่หมีจะเสียบให้ดูนะครับ ช่องสีเหลืองเหมือนกันครับเป็นไฟ DC กระแสตรงเสียบเข้าไปเลยแล้วเราก็เอานะครับที่จุดบุหรี่เนี่ยไปเสียบในรถยนต์ของเรานะครับไฟนะครับจากรถยนต์นะครับก็จะเข้ามาชาร์จในส่วนของตัว power box นะครับซึ่งใช้เวลาในการชาร์จนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ3 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงเต็มนะครับเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือการชาร์จไฟ 3 ระบบนะครับสรุปนะครับ ถ้าเป็นระบบชาร์จเร็วนะครับไฟเต็มเร็วก็คือชาร์จไฟด้วยไฟบ้านครับอันนี้เป็น fast charge ครับเสียบไฟบ้านเลยนะครับ 1-2 ชั่วโมงเต็มครับถ้าเป็นระบบชาร์จไฟจากพื้นที่ที่ไม่มีฟ้าเข้าถึงครับก็สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จได้เลยนะครับหรือถ้าไม่มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราก็สามารถใช้ในส่วนของตัวไฟรถยนต์ครับชาร์จได้ด้วยเช่นเดียวกันครับที่ช่องจุดบุหรี่นะครับอันนี้ก็คือการชาร์จทั้ง3ระบบครับพี่หมีได้สาธิตวิธีการชาร์จให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปครับพี่หมีจะแนะนำว่าเวลาที่จะเอา Power Box เนี่ยไปเสียบใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบยังไงครับทำยังไงไปดูกันครับ เอาละครับทุกคนครับต่อไปครับเรามาดูวิธีการใช้งาน Power Box กันบ้างครับใช้งานง่ายมากครับเดี๋ยวพี่หมีจะแนะนำให้พวกเราดูว่าเวลาใช้งานยังไงครับเริ่มต้นจากการเปิดก่อนนะครับทุกคนมาดูที่หน้าจอของ Power Box นะฮะปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงกลางนะครับ กดตรงนี้ครับเป็นปุ่มเปิดนะครับหน้าจอ Power Box เนี่ยทันสมัยมากครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตด้วยนะครับว่าตอนนี้แบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปกี่วัตต์นะครับแล้วก็นะครับเหลือเวลาใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงโอ้โหบอกละเอียดมากนะครับนี่คือในส่วนของตัวหน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อเข้าแอปพลิเคชันนะครับดูหน้าจอผ่านมือถือได้ด้วยนะครับทันสมัยสุดๆไปเลยนะครับทีนี้เวลาจะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ทุกคนมาดูด้านข้างนี้ นะครับให้ทุกคนมาดูด้านข้างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีปลั๊กไฟบ้านนะครับอยู่ด้านข้างของ Power Box เลย นะครับซึ่งจะมีปุ่มปิดเปิดด้วยทุกคนดูนะถ้าเราจะใช้ปลั๊กไฟบ้านนะครับของ Power Box ให้กดเปิดตรงนี้ นะครับพอกดเปิดแล้วนะครับมันจะมีอยู่2ช่องใช่ไหมฮะแต่เราอยากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆเลยเราก็เอาปลั๊ก3ตามานะครับแล้วก็เอาปลั๊ก3ตาเสียบเข้าไปเลยครับทุกคน นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับใช้งานพัดลมก่อนนะครับพี่หมีจะเสียบปลั๊กพัดลมนะ ทุกคนดูครับนี่ครับพัดลมติดแล้ว เย็นสบายเลยนะครับมาแคมปิ้งนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับพัดลมต้องพกมานะครับเพราะว่าอากาศร้อน นะครับ กันยุงได้ด้วยนะครับส่วนของพัดลมครับต่อมาครับ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับเวลาพี่หมีมาต่างจังหวัดนะครับหรือว่ามาท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งก็จะพกโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วยมาตัดต่อวิดีโอนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่หมีจะเสียบนะครับ ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กให้ทุกคนได้ดูกันเห็นไหมครับ ก็จะเสียบเข้าไปเลยครับทุกคน เรียบร้อยตอนนี้ชาร์จโน้ตบุ๊กเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราเปิดพัดลมไปด้วยนะครับชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วย2อย่างแล้วนะเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับต่อมาครับ กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายวิดีโอ พลาดไม่ได้เลยนะครับเวลามาท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะต้องมาเก็บภาพสวยๆไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพวิดีโอนะครับทีนี้ เวลาเราถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพไปเยอะนะครับแบตมันก็จะหมดใช่ไหมฮะเราก็ต้องชาร์จแบตกล้องนะครับก็เสียบชาร์จแบตกล้องได้เลยครับพี่บีเสียบเข้าไป ปึ๊บ นะครับเรียบร้อยทุกคนดู นะครับตอนนี้เราชาร์จแบตกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ นี่เลย เครื่องบินโดรน นะครับเครื่องบินโดรนเนี่ยปกติแล้วนะครับเครื่องบินโดรนเนี่ยเวลาบินเนี่ยมันจะบินได้ประมาณสัก20 นาทีถึง30 นาทีเท่านั้นแหละนะครับแบตก็จะหมดแล้วนะครับมันจะบินไม่ได้นานมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องชาร์จแบตบ่อยๆนะครับ พี่บีก็จะเอา นะครับ แบตเตอรี่ของเครื่องบินโดรนนะครับมาชาร์จด้วยนะครับเดี๋ยวเสียบเข้าไป เห็นไหมฮะ Power Box สามารถชาร์จแบตเตอรี่เครื่องบินโดรนได้ด้วยทุกคนดูนะครับอะไรอีกอะนะครับมือถือโอ้มือถือนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะครับมือถือนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะเสียบชาร์จมือถือให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับมือถือ นะครับเรียบร้อยเห็นไหมฮะตอนนี้โอ้โหใช้งานได้หลายอย่างเลยนะฮะถ้าใครมีโทรทัศน์ก็ไปเสียบเข้ากับโทรทัศน์ได้ด้วยนะครับมีวิทยุไปเสียบเข้าวิทยุนะครับแต่อันนี้ก็คือการใช้งานในลักษณะของการแคมปิ้งนะครับพี่หมีก็เนี่ยอุปกรณ์นะครับอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับพี่หมีนะทีนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปครับพี่หมีจะไปสอนว่า Power Box รุ่นนี้นะครับสเปคของเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็พี่หมีได้ทำตารางมาแล้วนะทำตารางมาให้เลยว่าถ้ากรณีแคมปิ้งนะครับPower Box ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างใช้ได้นานกี่ชั่วโมงแล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับเอา Power Box ตัวนี้นี่แหละนะครับไปใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเช่นนะครับไปใช้ในเถียงนาใช้ในบ้านสวนใช้บนดอยใช้บนเกาะนะครับ หิ้วไปใช้เนี่ยนะครับจะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างและใช้ได้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ต่อไปครับทุกคนครับเราไปดูในส่วนของตัวสเปคของ Power Box รุ่น River Max รุ่นนี้กันนะครับ Power Box รุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยเป็นแบบลิเธียมไอออนครับทนมากครับแล้วก็มีขนาดความจุแบตอยู่ที่ 576 วัตต์อาวนะครับน้ำหนักครับน้ำหนักเบานะครับพกพาง่ายนะครับเพียงแค่ 7.7 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวขนาดก็เป็นขนาดกระทัดรัดนะครับ 28.9 คูณด้วย 18.5 คูณด้วย 23.5 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับระบบการชาร์จไฟครับเป็นจุดที่โดดเด่นมากครับของ Power Box รุ่นนี้เพราะว่าสามารถชาร์จไฟได้ถึง 3 ระบบด้วยกันนะครับระบบที่1ครับเป็นระบบที่สะดวกสบายครับก็คือสามารถชาร์จไฟบ้านได้ครับเป็นไฟบ้านแบบ AC 220 โวลต์นะครับเป็นแบบ fast charge นะครับทุกคนถ้าเราชาร์จไฟบ้านเนี่ยเต็มเร็วมากนะครับใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ 1.5 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับต่อมาครับระบบที่2ครับสามารถชาร์จไฟด้วยแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับก็สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จได้นะครับโดยแผงโซลาร์เซลล์ที่แนะนำนะครับจะเป็นแผงขนาด 200 วัตต์นะครับโวลต์และแอมป์นะครับโวลต์ไม่เกิน 25 โวลต์แอมป์ไม่เกิน 12 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับระยะเวลาในการชาร์จนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของแสงแดดนะครับโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 3-6 ชั่วโมงครับต่อมาครับระบบการชาร์จระบบที่3ครับเจ๋งสุดๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่า Power Box รุ่นนี้สามารถใช้ไฟรถยนต์ชาร์จได้ด้วยนะครับที่รถยนต์ของเรานะครับมันจะมีช่องเสียบบุหรี่อยู่นะครับมันเป็นนะครับระบบ DC 12 โวลต์นะครับสามารถเสียบชาร์จกับ Power Box รุ่นนี้ได้เลยนะครับโดยระยะเวลาในการชาร์จนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงครับนี่ก็คือในส่วนของตัวระบบชาร์จไฟนะครับต่อไปครับเราไปดูในเรื่องของนะครับระบบการเสียบใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าครับว่ามีปลั๊กอะไรบ้างนะครับก็นะครับ จะมีปลั๊กแรกเลยนะครับจะเป็นปลั๊กแบบ AC 220 โวลต์นะครับก็ตรงนี้นะครับมีไว้ให้ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน ในกรณีที่เราอยากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเยอะๆครับหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับก็เอาปลั๊ก3ตามาต่อพ่วงเอาได้นะครับต่อมาครับในเรื่องของตัวช่องเสียบ USB ครับรุ่นนี้มีช่องเสียบ USB ไว้ให้ 3 ช่องด้วยกันนะครับต่อมาครับเป็นในส่วนของตัวช่องเสียบ Type C นะครับ Type C ก็มีไว้ให้ 1 ช่องนะครับแล้วก็ต่อมาครับช่องเสียบ DC 12 โวลต์ครับก็มีไว้ให้ 1 ช่องเช่นเดียวกันครับต่อไปครับเราไปดูในส่วนของตัว Special Function กันครับทุกคน Power Box รุ่นนี้นะครับทันสมัยมากครับเพราะว่ามีหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับบอกหมดเลยนะครับบอกในเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับบอกจำนวนวัตต์ที่เราใช้ไปบอกจำนวนชั่วโมงที่เหลืออยู่นะครับต่อมาครับ Power Box รุ่นนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับดูฟังก์ชันการใช้งานผ่านมือถือได้ด้วยทันสมัยมากเลยนะครับแล้วก็ Power Box รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับไฟฉายในตัวนะครับสามารถปรับระดับความสว่างได้นะครับทุกคนครับนี่ก็คือในส่วนของตัวสเปคของ Power Box นะครับจาก EcoFlow รุ่น River Max รุ่นนี้ครับน่าใช้มากจริงๆครับทุกคนครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการนำเอา Power Box จาก EcoFlow รุ่น River Max รุ่นนี้นะเวลาเราพกพาไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งเนี่ยว่าสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูตารางกันเลยครับ จากในตารางนะครับ Power Box ของ EcoFlow รุ่น River Max นะครับมีไฟสำรองให้พวกเราใช้กันอยู่ที่ 576 วัตต์อาวนะครับซึ่งสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแบบเปิดพร้อมๆกันได้ดังรายการต่อไปนี้นะครับรายการที่1ครับเราสามารถเปิดพัดลมได้ครับพัดลมตัวหนึ่งเนี่ยก็กินไฟประมาณ 45 วัตต์ต่อชั่วโมงครับถ้าเราเปิด 1 ตัวนะครับเป็นเวลา 6 ชั่วโมงเนี่ยก็กินไฟไปทั้งหมด 270 วัตต์นะครับต่อมาครับเราสามารถเปิดหลอดไฟได้ด้วยนะครับหลอดไฟเนี่ยนะครับเป็นหลอดไฟ LED 1 หลอดกินไฟประมาณสัก 5 วัตต์ครับถ้าเราเปิดไปเลย 4 ดวงนะครับก็กินไฟ5คูณ4ก็ 20 วัตต์นะครับเปิดทั้งหมด 6 ชั่วโมงกินไฟไปทั้งหมด 120 วัตต์ครับต่อมาครับเราสามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับมือถือเนี่ยนะครับเวลาเราชาร์จเนี่ย1เครื่องเนี่ยก็จะกินไฟประมาณ 5 วัตต์ครับถ้าเราชาร์จทั้งหมด 2 เครื่องก็กินไฟ 10 วัตต์ชาร์จ 2 ชั่วโมงเต็มก็กินไฟรวมทั้งหมด 20 วัตต์ครับต่อมาครับสามารถชาร์จแบตโน้ตบุ๊กได้นะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ1เครื่องเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเรานะครับชาร์จ 1 เครื่องนะครับเป็นเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงเนี่ยก็จะใช้ไฟไปรวมๆแล้วประมาณ 90 วัตต์ครับต่อมาครับเวลาเราไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องนะครับกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะชาร์จแบตกล้องถ่ายรูปเนี่ยกล้องถ่ายรูป1กล้องนะครับก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 10 วัตต์ต่อชั่วโมงครับเราก็ชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มเนี่ยก็จะกินไฟไปรวมๆประมาณ 10 วัตต์ครับสำหรับบางคนนะครับที่มีเครื่องบินโดรนนะครับก็เวลาที่เราชาร์จเครื่องบินโดรนเนี่ยนะครับปัญหาของเครื่องบินโดรนเลยก็คือส่วนใหญ่จะบินได้ประมาณสัก 20 กว่านาทีถึง 30 นาทีก็แบตหมดแล้วนะครับดังนั้นนะครับ Power Box นะครับรุ่นนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับก็คือเวลาที่นะครับแบตหมดเราก็สามารถนำเอาแบตเครื่องบินโดรนเนี่ยมาชาร์จได้นะครับโดยนะครับเครื่องบินโดรนนะครับแบต1ก้อนเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 10 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราชาร์จ 1 ก้อนนะครับเป็นเวลา 1 ชั่วโมงก็กินไฟไปทั้งหมด 10 วัตต์ครับ รวมๆเลยนะครับเราใช้ไฟไปแล้วนะครับก็นะครับ270 วัตต์บวกด้วย120 วัตต์บวกด้วย20 วัตต์บวกด้วย90 วัตต์บวกด้วย10 วัตต์แล้วก็10 วัตต์ก็เป็นไฟทั้งหมดนะครับ520 วัตต์อาวที่เราใช้ไปนะครับแต่ว่านะครับในส่วนของตัว Power Box นะครับรุ่นนะครับ River Max รุ่นนี้เนี่ยมีไฟให้เราใช้ทั้งหมด576 วัตต์อาวเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเราใช้ไป520ก็แสดงว่าเราใช้ไฟไม่เกินนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งานนะครับเวลาที่เราไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งนั่นเองครับ ต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะครับในกรณีที่เราไม่ได้นะครับไปเที่ยวนะครับเราไม่ได้ไปแคมปิ้งนะแต่ว่าเราไปทำงานในไร่ในสวนนะครับเราอาจจะต้องนอนเถียงนานะครับหรือนอนบ้านสวนซึ่งในบ้านสวนหรือว่าในเถียงนาเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับเราก็เลยใช้ Power Box แบบพกพาจาก River Max รุ่นนี้แหละนะครับเอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับเราจะสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันเลยครับครับเหมือนเดิมครับทุกคนครับเวลาเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดพร้อมๆกันได้แต่ว่าใช้ไฟรวมกันไม่เกิน576 วัตต์อาวนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่1นะครับกรณีที่เราอยู่ในเถียงนาที่เราใช้ได้เลยนะครับก็คือในส่วนของตัวพัดลมครับพัดลม1ตัวกินไฟ45 วัตต์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดทั้งหมด6ชั่วโมงเนี่ยก็กินไฟไปแล้วทั้งหมดรวมกันอยู่ที่270 วัตต์อาวนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวหลอดไฟนะครับในกรณีของบ้านสวนหรือเถียงนาเนี่ยเราก็จะมีหลอดไฟหน้าบ้านแล้วก็หลอดไฟในบ้านนะครับก็เป็นหลอด LED นะครับ1หลอดกินไฟ5วัตต์ครับเราใช้จำนวนทั้งหมด2หลอดนะครับก็กินไฟไปทั้งหมด10วัตต์นะครับเปิด6ชั่วโมงก็กินไฟรวมๆอยู่ที่60วัตต์อาวนะครับต่อมาครับเวลาเราไปบ้านสวนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่มือถือนั่นเองนะครับก็แบตเตอรี่มือถือนะครับ1เครื่องนะครับก็จะกินไฟอยู่ที่5วัตต์นะครับถ้าเราชาร์จทั้งหมด2เครื่องนะครับก็กินไฟรวมๆอยู่ที่10วัตต์ครับชาร์จ2ชั่วโมงเต็มก็กินไฟทั้งหมด20วัตต์อาวนั่นเองครับทีนี้เวลาไปบ้านสวนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับเราอาจจะมีโทรทัศน์นะครับจอขนาดเล็กๆนะครับก็คือ25นิ้วนะครับโทรทัศน์1เครื่องนะครับกินไฟอยู่ที่100วัตต์นะครับถ้าเราดูโทรทัศน์สัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็จะกินไฟรวมอยู่ที่200วัตต์อาวครับต่อมาครับในส่วนของตัวกล้องถ่ายรูปนะครับถ้าเราใช้นะครับก็นะครับกล้องถ่ายรูปเนี่ยเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยนะครับ1กล้องนะครับก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ10วัตต์นะครับชาร์จประมาณ1ชั่วโมงเต็มนะครับกินไฟรวมอยู่ที่10วัตต์อาวนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งครับที่นะครับเวลาเราไปบ้านสวนบางครั้งขาดไม่ได้เลยในกลางค่ำกลางคืนนะครับก็คือไฟฉายคาดหัวนั่นเองนะครับบางส่วนเนี่ยใช้กันนะครับก็นะครับเวลาเราชาร์จแบตไฟฉายคาดหัวเนี่ยนะครับ1อันนะครับก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ5วัตต์นะครับถ้าเราชาร์จนะครับทั้งหมด1ชั่วโมงเต็มเนี่ยก็กินไฟรวมๆอยู่ที่5วัตต์ครับทีนี้มาสรุปรวมกันบ้างนะครับว่าเราใช้ไฟไปรวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะมีพัดลมนะครับ270วัตต์อาวนะครับ หลอดไฟ LED 60 วัตต์อาวชาร์จแบตมือถือ 20 วัตต์อาวโทรทัศน์ 200 วัตต์อาวกล้องถ่ายรูป 10 วัตต์อาวแล้วก็ไฟฉายคาดหัว 5 วัตต์อาวรวมกันแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 565 วัตต์อาวนะครับแต่ว่านะครับ Power Box หรือว่านะครับEcoFlow รุ่น River Max รุ่นนี้เนี่ยมีไฟให้เราใช้รวมๆอยู่ที่ 576 วัตต์อาวเราใช้ไปประมาณ 565 วัตต์อาวอันนี้ก็นะครับเราใช้ไฟไม่เกินนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราสามารถใช้ได้ในกรณีที่นำเอา Power Box รุ่นนี้แหละครับไปใช้งานในสไตล์ของบ้านสวนหรือว่าใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนั่นเองครับ เอาละครับทุกคนครับทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับได้รับนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยจากนะครับบริษัทมอเตอร์โฮมแอนด์คาราวานนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของนะครับ EcoFlow นะครับซึ่งเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับโดย Power Box รุ่น River Max รุ่นนี้นะครับตอนนี้จัดโปรอยู่นะครับมีราคาเพียงแค่ 21,999 บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆนะครับแล้วก็นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าหากว่านะครับแจ้งว่านะครับได้รับคำแนะนำมาจากช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับจะแถมกระเป๋าสะพายข้างให้ด้วยนะครับทำให้เรานะครับสามารถพกพา Power Box ตัวนี้เนี่ยไปไหนมาไหนได้สะดวกมากเลยครับโดยนะครับกระเป๋าใบนี้นะครับที่แถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะได้ Power Box รุ่นนี้ไปใช้นะครับก็เดี๋ยวนะครับติดต่อทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0844441494 หรือทักไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ ID @AECBand นะครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ